สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ และในวันนี้นักเรียนจะได้พบกับบทที่ 8 เรื่องโลกร้อนนะคะ ในหัวข้อรู้จักคำนำเรื่องอีกเช่นเคยเลยค่ะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เล่มนี้เลยนะคะ จากนั้นเปิดหน้า 120 ถึงหน้า 122 รอคุณครูเลยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ถุง จอ ห้อง โลก พัง ผัก ต้ม ทะเล สีฟ้า ปลูก ตะเกียบ โรงงาน เปลวไฟ หลอดไฟ ลุกไหม้ จมูก เสื้อกันหนาว ห้องสมุด ท่อไอเสีย อุตสาหกรรม สู่ แค่ ยาง ติด ปิด ซีก อุด แบบ โฟม ร้อน เดียว เตือน ภัย ดับ ชม ควัน เศร้า หนอ เหม็น ละลาย ฝีมือ คำถาม คำตอบ ทำลาย อาคาร กังวล ก๊าซพิษ เย็นจัด ขั้วโลก ทลาย สภาพ รวดเร็ว แปรปรวน เปลี่ยนแปลง ควบคุม มนุษย์ สัปดาห์หรือสัปดาห์ ปกติ สุดสายตา กะทันหัน ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว อันตราย พลาสติก น้ำมันรถ สารคดี ภาพยนตร์ อัศจรรย์ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนฝึกอ่านพร้อมกับคุณครูไปแล้วนั้น คุณครูก็มีภาระงานมาฝากนักเรียนอีกเช่นเคยนะคะ โดยให้นักเรียนแต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้จากใบงานของคุณครูนะคะ และจากนั้นเขียนลงในสมุดให้เรียบร้อยเลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องในการเขียนทุกครั้งเลยนะคะ แล้วพบกับคุณครูใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ